นี่
น่ากลัวมาก
เคยมีท่านเนาะ
โอ้ผมเคยเจอครับ
ในรอบก็จะ
มันเหมือนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหม
แท็กอ่ะ ห้าสิบปีหกสิบปีไหม
มีไม้ ไม้ขายรุ่น
นี่
อุ้ย
วันนี้ท่านนายกบอกว่าโอ้มันจะได้พื้นที่ อย่างงานเพิ่มขึ้นเยอะวันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ไปถึงโน่นนะ ฮะ ทั้งหมดเลย
มาแบบน่ากลัวมาก
เนี่ย นี่นะวันนี้ฮะ
ครูเมธ น้ำในนี้มาจากทางไหน
นี่พูดกันไม่เอาเออทินเดพูดกันทินเดทินคี พูดละใช่ไหมท่านถูกเนาะโอ้โหเนี่ย ฮะ ทินเดทินคีเราที่ไหนอ๋อ ฮะ ต้นน้ำมันเลยเนาะ
เหมือนมันไม่ มันไม่ลดอะเนาะ
อืม ครับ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 
ครึ่งตัวแล้วเอาลงมา
พี่ดูดิ ไอ้แบบ
ฝนเริ่มตกใหญ่ละ
เฮ้ยเรารู้สภาพดูเด็กเด็กเด็กรู้สภาพดู
แป๊บนึงแป๊บนึง
น้องรับพี่ไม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 ่ ให้กำลังรายงานสถานการณ์น้ำ ผู้ว่าราชการจังหวัดจะแถลงข่าวแล้วเนี่ย เด็ก
ไหนอะ
เฮ้ยประเด็นน้ำขึ้นนะเร็วเนี่ยน้ำขึ้น
ใช่หนูว่าน้ำมันขึ้นมาทางเนี้ยมัน